วันนี้ปันจะมาทำ muffin จากเล่มนี้ นี่หน้าตาดูเป็นแบบนี้ ชื่อยาก หน้าตาก็ดูยากแต่ว่ามันไม่ยากหรอก muffin ฟินแน่นอน ไปดูกัน โอเคขั้นแรกค่ะเราอุ่นเตาอบก่อน 180 องศา ไฟบนล่าง นี่ แล้วก็ทำอะไรต่อ ดูก่อน ขั้นแรกเราตีไข่ไก่ผสมกับน้ำตาลและเกลือ โอเค ไข่ไก่ 90 กรัม วิธีก็คือเราต้องตีไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันก่อน แล้วค่อยเอาไปตวง อันนี้ 90 กรัม น้ำตาลทรายขาว 150 กรัม แล้วก็เกลือป่น 5 กรัม นี่ใช้ตะกร้อตีเลย ในหนังสือบอกว่าตีจนเป็นสีเหลืองนวล กล้ามขึ้นได้ โอเค นวลแล้วมันจะแบบซีๆนิดนึง เราก็ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา ต่อไปใส่นมสด 210 กรัม คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ ต่อไปแล้วก็ผสมของแห้งก็คือแป้งกับผงฟู แป้ง 300 กรัม ร่อนด้วย ผงฟูอีก 15 กรัม โอเค ก็ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง แล้วก็ใส่ส่วนผสมไข่ คืออันนี้ที่เราทำไว้ตะกี้ คนก่อน โอเค ตอนแรกใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ใช้ตะกร้ออันเนี้ยคน โอ้โห ขอเติมเลยดีกว่า เติมนิดนึงก่อน โอเค เราต้องมาลุ้นกันว่ามันจะรอดไหม มันต้องรอดแหละเนาะ ใช้มือเลยนะ ไม่ไหวแล้ว โอเค ปั้นใส่หมดเลยดีกว่า ไหวแหละ มา ปั้นใส่เนยเลยนะ เนยละลาย จืดนะ 120 กรัม โอเค ปันว่าแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวปันจะ ใส่เบอร์รี่ลงไปเลย เบอร์รี่ปันใช้เบอร์รี่แช่แข็ง อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ ก็ใส่ไปเพิ่มรสชาติและความเปรี้ยว ไม่ใช้ตะกร้อนะ ใช้ไม้คนเอา อย่าคนเยอะเพราะว่าเห็นปะสีมันจะทำให้แบบ จะทำให้แป้งเป็นสีอะแล้วเราอยากให้แป้งมันขาวๆติดสีนิดๆหน่อยๆ ก็คือ คนพอนิดเดียวพอ โอเค ปันพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวตักใส่พิมพ์ได้เลย พิมพ์มี2แบบ ถ้าใช้แบบกระดาษเราจะไม่ต้องทาเนยโรยแป้ง แต่ว่าถ้าใช้แบบนี้เราต้องทาเนยแล้วก็โรยแป้งเพื่อไม่ให้ muffin ติดพิมพ์เนาะ ปันใช้สกู๊ปไอติม กดแล้วมันก็ไหลออกมาแบบนี้ 3/4ของพิมพ์ เดี๋ยวซูมดีกว่า ว้า ตาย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  อุ้ยทะลักสุดๆอะ ไม่รู้อบออกมาแล้วจะหน้าตาน่ากินไหมเนี่ย สีมันดูแบบระเบิดมาก ก็ต้องมาลุ้นกันว่าอบเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าอร่อยก็ไม่ต้องแคร์หรอกหน้าตาน่ะ อันสุดท้ายแล้ว จะเข้าเตาอบแล้วนะ ต้องลุ้นแล้วแหละว่าหน้าตาจะออกมาดีไหมลุ้น ขอให้ออกมาดี สาธุ อบ 20-30 นาที หูฟูขึ้นมาเลยอ่ะ สูงมากเลย อาจจะออกมาดีก็ได้นะ น่ากิน น่ากิน ออกมาแล้ว หน้าตาใช้ได้ รอด น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวเรากินเลย ดูสิ ราสเบอร์รี่ กินนะ อร่อยอ่ะ ต้องกินตรงที่โรยเบอร์รี่นะ ยิ่งอร่อยใหญ่เลย อร่อยรอดแล้ว muffin ฟินเฟอร์ จบแล้ว ทำถ่ายกิน